สวัสดีครับ ผม Khoon Muscleman นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องราวต่างๆในชีวิตผมนะ ตั้งแต่เริ่มแข่ง เพาะกายกันมาแล้วว่าไอ้ถ้วยต่างๆเนี่ย อันนี้คือชั้นรางวัลชั้นเกียรติยศของผมนะฮะ แล้วก็ทีวีเอาไว้ดูบอลเวลาน้องชายเตะนะครับ นี่คือพวกถ้วย trophy ก็คือตุ๊กตาหรือว่ารูปปั้นนั่นเองว่าเฮ้ยแต่ละงานเนี่ยผมได้มายังไงบ้างแล้วได้รางวัลอะไรบ้าง วันนี้ผมจะขอพูดหนึ่งรางวัลที่ เป็นงานแรกๆที่ผมได้ถ้วยเลยนะ เป็นหลักเป็นถ้วยแรกเลยนะที่ผมได้ก็คืองาน อีสานคลาสสิกหรือเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็คือ ผมลงรุ่นแอตแลนติกรุ่นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ซึ่งใช้เวลา lean เนี่ยประมาณสิบสัปดาห์นะครับ ก็คือ lean คุมอาหารประมาณสิบวันหรือว่าสิบสามวันจะหลุดหนึ่งวันนะครับ ก็คือคุมเป๊ะมาตลอด ตอนนั้น ยังไม่เคยด้วยความที่ยังไม่เคยมีถ้วยก็เลยทำให้เราเนี่ยมีแรงฮึดฮึดกว่าตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเรานี่แก่ขึ้นกว่าเมื่อ สองปีก่อนแล้วนะ อันนั้นมันปีตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ สองพันสิบเจ็ดนี่สองพันสิบเก้า สองปีแล้วเนาะอืม ก็แข่งตั้งแต่วันที่สิบเนี่ยโอเคครับอันนี้คือถ้วย อีสานคลาสสิกนะครับ เอาตัวนี้ออกก่อนแล้วกัน นี่นี่ครับนี่คือถ้วยอีสานคลาสสิกเป็นรูปปั้น เป็นถ้วยที่นักกล้ามทุกคนใฝ่ฝันนะครับนี่คือตุ๊กตาดูดิดูความสวยงามของมัน โหทำผมภูมิใจมากถ้วยนี้นี่ครับจบที่สามครับได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก็คือจบอันดับที่สามนะครับในรุ่นนะครับแอตแลนติกฟิสิกส์ชายรุ่นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซึ่งถ้วยนี้ผมภูมิใจมากๆวันน้ำตาแทบไหลเลยแบบว่าเราซ้อมมาเพื่อ เพื่อถ้วยมันเวลาได้ถ้วยมันแบบดีใจมากแล้วผมจะย้อนรอยว่าทำยังไงทำไมผมถึงได้ถ้วยนี้มาผมฝึกยังไงและบนเวทีผมแข่งเป็นยังไงบ้างหุ่นโพสเป็นไงเดี๋ยว ไปติดตามในคลิปต่อไปนี้นะครับว่าผมทำได้ยังไง
หมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะวชิรวิทย์อุตรีค่ะหมายเลขสามสิบเก้าค่ะชัยวัฒน์ทรงฉายค่ะหมายเลขสี่สิบค่ะประวิทย์โกสูงเนินหมายเลขสี่สิบเอ็ดค่ะเลอศักดิ์บุญสิริโรจน์หมายเลขสี่สิบสองค่ะแวนเพชรคารุนจากโคลอมเบียนะคะอ๋อขออภัยค่ะโค แคมโบเดียค่ะกัมพูชานะคะหมายเลขสี่สิบสามค่ะพานุพิษเกตขุนทศค่ะหมายเลขสี่สิบสี่ค่ะปิยะจิตสง่าหมายเลขสี่สิบห้าค่ะอานิรุตบุญเลิศหมายเลขสี่สิบหกค่ะวิสรุตบุญสิรินะคะหมายเลขสี่สิบเจ็ดค่ะสรันโพพงศ์ค่ะหมายเลขสี่สิบแปดค่ะจันโทสอนเวียงค่ะ
ครับสำหรับรุ่นนี้มีนักกีฬาทั้งหมด สิบสอง ท่านนะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง ชุด ชุดละ หก ท่านนะครับสำหรับชุดแรกนะครับ หมายเลข สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ครับ สำหรับการแข่งขัน athletic physique ชายนะครับเราจะเริ่มด้วยการหมุนสี่ทิศนะครับหลังจากนั้นจะเป็นห้าท่าบังคับนะครับนี่คือความแตกต่าง ของ athletic physique กับเพาะกายนะครับแล้วเราเอาเกณฑ์ของส่วนสูงเข้ามาเป็นการแบ่งรุ่นด้วยนะครับ หมายเลขสี่สิบสองด้วยครับ นักกีฬาพร้อมถ้าเตรียมส้นเท้าชิดนะครับเราจะทำการหมุนสี่ทิศนะครับ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน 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 ต่อไปจะเป็นห้าท่าบังคับนะครับท่าแรกจะเป็นกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า front double bicep up พอครับ นักกีฬาหันข้างครับ ต่อไปเป็นความหนาของอกด้านข้าง side chest up พอครับ นักกีฬากลับหลังหันครับ กล้ามเนื้อแขน หลังและหัวไหล่ด้านหลังครับ Back double bicep up พอครับ ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อแขนด้านข้าง Side tricep up พอครับ ท่าสุดท้ายนะครับกล้ามเนื้อท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับ นักกีฬาขวาหันครับกลับเข้าที่เดิมครับชุดที่สองครับขึ้นมาเลยครับหมายเลขสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดและสี่สิบแปดครับ ชายนะครับเรื่องความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเราหานักกีฬาที่ดีที่สุดห้าท่านผ่านเข้าสู่รอบชิงในเย็นวันนี้นะครับ เรารอคณะกรรมการนะครับในการเลือกเปรียบเทียบนะครับเพราะรุ่นนี้สูสีกันมากเลยนะครับ
นี่คือวินาทีที่ลุ้นระทึกหัวใจที่สุดเลยครับ ซ้อมมาสองเดือนสามเดือนเพื่อวินาทีนี้เลยครับว่าจะได้เรียกเปรียบเทียบหรือเปล่า ถ้าเราถูกเรียกเปรียบเทียบ หมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสู่รอบห้าคนสุดท้ายครับ เป้าหมายของนักเพาะกายทุกคนครับ ซ้อมมาเหนื่อยเพื่อที่จะได้ยืนอยู่แนวหน้าครับ ห้าคนสุดท้ายของนักกีฬาที่ดีที่สุดในแต่ละรุ่นครับ นั่นคือเป้าหมายของนักกีฬาครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ กรรมการตัดสินที่สาม ที่หกและที่เจ็ดนะครับเรียกเหมือนกันเลยนะครับนักกีฬาหมายเลขสี่สิบหนึ่งครับ สี่สิบสามครับ สี่สิบสี่ครับ สี่สิบห้าครับ และสี่สิบหกครับ นักกีฬาหันไปที่ผู้ตัดสินที่สามผู้ตัดสินที่หกและผู้ตัดสินที่เจ็ดนะครับ นักกีฬาท่าเตรียมครับ ส้นเท้าชิดนะครับ เราจะหมุนสี่ทิศนะครับ ส้นเท้าชิดนะครับนักกีฬา นักกีฬาพร้อมครับขวาหัน ขวาหัน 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 ครับต่อไปจะเป็นห้าท่าบังคับ ท่าแรกครับ front double bicep up พอครับ ท่าต่อไปครับ side chest up พอครับ นักกีฬากำลังหันครับ back double bicep up พอครับ ต่อไป side tricep ครับ up พอครับท่าสุดท้ายครับ abdominal thigh up พอครับ นักกีฬาขวาหันกลับเข้าที่เดิมครับ ครับนักกีฬาทั้งหมดกระเถิบมาด้านหน้าครับ นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติครับ ซ้ายหันครับนักกีฬาซ้ายหันเดินลงเลยครับ
ทั้งหมดนะครับด้านหน้าเวทีเลยนะครับ ครับและนี่คือนักกีฬาที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ Athletic Physique ชายรุ่นความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ครับและต่อไปจะทำการหมุนสี่ทิศและต่อด้วยห้าท่าบังคับครับนักกีฬาพร้อมหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน ขวาหัน แล้วก็ขวาหัน ครับพอครับและต่อไปด้วยห้าท่าบังคับครับนักกีฬาพร้อมครับ ท่าแรกครับ front double bicep up พอครับ นักกีฬาหันด้านข้างครับท่าต่อไปครับ side chest flex พอครับ นักกีฬากลับหลังหันครับ ครับท่าต่อไปครับ back double bicep up พอครับ นักกีฬาหันด้านข้างครับท่าต่อไป side tricep flex พอครับ และตามด้วย abdominal and thighs up ครับและกล้ามเนื้อทั่วร่างครับ most muscular up พอครับ พอครับและจบด้วยของ Athletic Physique ชายรุ่นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ The Post Down ครับเชิญนักกีฬาเข้าแถวด้านด้านหน้านะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับผลงานของผมนะครับงานอีสานคลาสสิกเมื่อสองปีที่แล้วครับซึ่งผมจบอันดับที่สามนะครับในรุ่น Atlantic Physique ชายนะครับความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานในอดีตที่รู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลยกว่าจะได้มันมานี่เลือดตาแทบกระเด็นนะครับเหงื่อนี่โอ้โหท่วมทุกวันครับซ้อมเหนื่อยแทบเป็นลมนะครับก็ ปีนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าผมยังทำ ร่างกายไม่เหมือนเดิมตอนนี้ยังกลับไปเป็นคูณคนเดิมไม่ได้นะครับคูณที่เคย ดุดันคูณที่เคยแห้งนะครับแต่ สิ่งที่ผมยังเลิกไม่ได้คือผมรักในกีฬาเพาะกายแล้วผมก็ ชอบที่จะถ่ายทอดชอบที่จะสอนให้คนอื่นเข้าใจง่ายโดยที่ใช้ภาษาพูดคุยกันแบบบ้านๆที่สุดนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตาม Khoon Muscle Man ยังไงผมก็ฝากให้กดไลค์กด Subscribe ช่วยกันนะครับตอนนี้ยอด Subscribe ของผมเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย กว่าๆแล้วครับอีกนิดเดียวประมาณห้าสิบกว่า Subscribe ก็จะครบ หนึ่งหมื่น ซับแล้วครับยังไงขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตาม Khoon Muscle Man เลยครับผมพูดเสมอผมคิดเสมอว่าถ้าไม่มีทุกคนมาคอยดูรายการผมก็ไม่รู้จะถ่ายทอดถ่ายทำรายการไปทำไมแต่ในเมื่อผม ทำรายการแล้วมีคนเข้ามาดูบ้างผมก็ยังจะทำต่อไปครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับสำหรับวันนี้ Khoon Muscle Man ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม